กวาดแม่ยายมันสกปรกเนี่ย
เออ เก็บไปทิมเลย อู้งานติยาย
หนูสองคนน่ะเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดหยังยายทำความสะอาดแล้วบ่ได้ตนคนแก่เลยติ
สะอาดติ แล้วเนี่ยอีหยังใบไม้ยังเต็มอยู่เลย แล้วอีกอย่าง แกบ่แกมาเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดซ้ำกัน หรือว่าขี้คร้านอยากได้แค่เงินเดือน เป็นแม่บ้าน มีหน้าที่ทำความสะอาดก็เฮ็ดไป
เป็นหยังพวกเธอต้องแกล้งยายแล้วนำ เธอบ่เห็นตียายแล้วแกแล้ว แค่เฮ็ดงานกับเมื่อยพอแล้ว ยังไปแกล้งเราอีก
เป็นหยัง ถ้าเมื่อยก็นอนอยู่บ้านแล้วสิมาเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง เอาเปรียบคนอื่น
เนาะ
บ่เป็นหยังเด้อจ้า เดี๋ยวหนูซอยเก็บ
ขอบใจเด้อลูกที่มีน้ำใจ
กลับบ้านไปนอนดีกว่าหญิง เมื่อยมาทั้งวัน
เนาะลูกค้าก็หลายหลาย
อุ๊ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แพ้ถือบ่ระวังเลย เห็นบ่พื้นมันเปื้อนหมดแล้วอะคงต้องยากย้ายแม่บ้านทำความสะอาดแล้วล่ะ
โอ้ยกลับบ้านดีกว่าอิง
เฮ็ดแบบนี้เพื่อหยังวะ เดี๋ยวหนูจะไปตามเขามาเช็ด
สร้างเขาเถาะเขาอยากเฮ็ดก็ให้เขาเฮ็ดไป จักมื้อเขาสิได้รับผลกรรมที่เขาเฮ็ดเอง
น้ำขวดนี้เป็นของแม่บ้าน
เฮาว่ามันจืดๆเดะเติมรสชาติให้มันดีบ่
ยายอยากกินจ้า น้ำขวดนี้มีเกลือเต็มเลยจ้า มีคนใจหลายมันเอาใส่เขาบ่เข้าใจ เป็นหยังพวกเธอสองคนต้องเฮ็ดแบบนี้กับยายเรา
ไผเฮ็ดอีหยังเว้าดีๆเด้อ พวกเราบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่
เออ อย่ามากล่าวหากันมั่วๆเด้อ ถ้าบ่มีหลักฐาน
เขาเห็นกับตาว่าพวกเธอสองคนเอาเกลือเทใส่ขวด ถ้าพวกเธอว่ามันบ่มีอย่างนะ พวกเธอลองกินน้ำให้เบิ่งดู
เออ กูยอมรับก็ได้ว่ากูเฮ็ด แล้วมันสิเป็นอีหยังมันมาอยู่อีหยังนำ
ยายแล้วเฮ็ดหยังให้พวกเธอไป เป็นหยังต้องแกล้งกันขนาดนี้
ก็แค่แกล้งเล่นๆ เป็นหยังมันก็เป็นห่วงเราแท้เราเป็นแม่มึงติ
ถึงบ่แม่นแม่ แต่คนเท่ากับคนมีจิตสำนึก นี่เอียง แกล้งได้แม้กระทั่งคนเฒ่าคนแก่
เป็นหยังก็พวกกูสิแกล้งไผสิเฮ็ดหยังพวกกูได้ พวกกูสิแกล้งอยู่นี่ล่ะ
เบิดคำสิเว้าอีหลียาย ยายอดทนแหน่เด้อจ้า อย่าไปสนใจซุมนั่นเลย
หนูบ่ต้องห่วงยายดอกเด้อ ยายบ่เป็นหยังดอก คนที่สิลำบากต่อไปคือเพิ่นสองคนนั้น
แพทย์กับอิงกันนิสัยแบบนี้ละจ้า มักแกล้งคนที่บ่มีทางสู้ มักกดคนอื่นให้ต่ำลง แต่ยายบ่ต้องห่วงเด้อ หนูสิคอยซอยยายเอง ถ้าสองคนนั้นเฮ็ดหยังยายหลายครั้งเดี๋ยวหนูสิแจ้งเจ้าของร้านเอง
ขอบใจหนูหลายๆเด้อ อย่างน้อยก็มีหนูคนหนึ่งที่เป็นคนดี
เอาคุณกาย สวัสดีค่ะบ่เห็นคุณกายบอกเลยว่ามื้อนี้สิเข้าร้าน
ผมแวะมาธุระแถวนี้ก็เลยแวะมาจักหน่อย แล้วแม่
แม่บ้านติค่ะ คุณกายสิถามหาให้หยังจ้าแม่บ้านแล้วล้างห้องน้ำอยู่จ้า
ฮะล้างห้องน้ำ
ค่ะ เราไปล้างห้องน้ำอยู่ คนกายมีหยังบ่ค่ะ ถามหาแม่บ้านเฮ็ดหยัง
เอ่อบ่มีหยังดอก พวกคุณเฮ็ดงานต่อโลด
อิหยังวะ คิดสิมากับมา คิดสิไปกับไป
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
ยาย ไปเอาน้ำมาให้ลูกค่ะ
มันบ่แม่นหน้าที่ของยาย พวกเธอคือบ่ไปเอาเอง
เป็นหยัง แม่บ้าน พวกฉันใช้อิหยังก็ต้องเฮ็ด
บ่เป็นหยังดอก ยายไปเอาเองก็ได้
นี่พวกเธอเฮ็ดเกินไปบ่
มันสิบ้าเกินไปแล้ว
มากเกินไปแล้วมันสิเป็นอีหยังสิไปฟ้องลูกติ
อุ๊ย มีลูกให้ฟ้องอยู่ติ สภาพเนี่ย
มี ผมนี่แหละ ลูกย้ายแม่บ้าน ผมเห็นทุกอย่างหมดแล้วว่าพวกคุณแกล้งอย่างแม่ผม
ฮะ แม่คุณกาย
เออ แม่ป้าเป็นแม่คุณกายติค่ะ
นี่แม่ผมเอง แม่ผมอยากมาดูการเฮ็ดงานของพนักงานทุกคน ว่ามีประสิทธิภาพบ่ก็เลยแกล้งมันเป็นแม่บ้านทำความสะอาดเบิงแต่พวกคุณก็มาเฮ็ดแบบนี้ ที่ผ่านมาพวกคุณเฮ็ดอย่างแม่ผมผมรู้เบิดจิตใจพวกคุณเฮ็ดด้วยอหย่าง
เออ พวกเขาขอโทษค่ะ พวกเขาบ่รู้
แม่นค่ะแม่นค่ะ พวกเราบ่ได้ตั้งใจ
ถึงฉันบ่แม่นแม่ของไก่พวกเธอก็บ่มีสิทธิ์ที่จะมาเฮ็ดกับฉันแบบนี้ จิตใจพวกเธอเฮ็ดด้วยอีหยังรังแกได้แม้แต่ความคนแก่
ผมคงต้องไล่พวกคุณสองคนออก ร้านของผมบ่อยากมีพนักงานแบบพวกคุณ
เออ คุณไก่ค่ะ อย่าไล่พวกเขาออกเลยนะคะ พวกเขาขอโทษ
ขอโทษอีหลีค่ะ
คำขอโทษปลอมๆน่ะบ่ต้องเว้าออกมาดอก ถ้าฉันบ่แม่นแม่เจ้าของร้านน่ะ เป็นแค่แม่บ้านน่ะ พวกเธอสิยอมขอโทษบ่คนแบบพวกเธอบ่สมควรได้รับการให้อภัยจากไผออกไปได้แล้ว
คือ
ออกไป และอย่าหวังว่าสิได้เงินชดเชย สิบ่มีการชดเชยอหย่างทั้งนั้น
ค่ะค่ะ
เออ
ขอบใจหลาย ๆ เด้อที่คอยซอยเหลือแม่มาตลอด หนูเป็นคนที่จิตใจดีอีหลี
ผมสิเลื่อนตำแหน่งให้คุณไปเป็นผู้จัดการร้าน
ขอบคุณค่ะคุณกาย
แม่ว่าเป็นผู้จัดการร้านมันบ่พอดอก คนดีๆแบบนี้แม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ไก่เองก็ยังบ่ทันมีผู้ใด ลองเปิดใจทำความรู้จักกันไว้ดีบ่ลูก